มาละอิ่มละจากไอ้
อืม อืม
เดินน้ำก้อนเด้อ
เด็ดนะ
จอด
อืมนั่นนั่น
น้ำก้อนก็มีอีกมีเสื้อเมื่อรถน้ำก้อนนี่นะ
แล้ว
ผมแซ่บมาแซ่บว่าย่าอะไร
ยันไอ้บ่อิ่ม
เอาโอ้ย
อืมนะ มือหนึ่งก่อน ดำเอามา อยากจะหมดนั่นเลยอีก
ไม่แม่นอิ่มได้หมดกินอย่างเนี้ยเขาให้ไปตั้งรักได้
อืม
เออ
ไอ้อิ่ม
เยอะแล้ว
นี่ไอ้ น้ำมันมันออกมืด
เหมือนมันจะ
อืม
เป็นเอิม ข้าวแล้วกินมัน
เขายันไอ้ฮิปบ่อิ่มเขาเลยยา
อืม
ยาไอ้ฮิป บ่อิ่ม
อืม อืม
เนี่ยมันจะไปเห็ดผักทั้งโลในชั้นหน้า
เอ้ยอยู่ผม อืม
มามาเล่งโง่ก็เผื่อเด้มื้อนี้เนาะ
มาผู้เดียวแต่ละมือเฮ้อ
แม่นบ่
ว่าแล้วจะกุจิลานั่น
แล้ว
มันแม่นหนักอย่ามา
ไป
ก็เลยรุ่นสองคน
มานะ
มาเขาระบ้าไม่แม่น
อืม
มาหรือเปล่า
โอ้ได้
หันหันไอ้ฮิปอิ่มไว้ทำไม
กินน้ำนึกว่าแต่มือโอ้ย
คนนำหน้าห้าคนนี้
อืม
มีน้ำมัน
หัวไพ่ห้องนะ
โอ้
มีน้ำ
โอ้ตัวเดียว
มีที่คนให้ให้หมดไอ้ฮิปให้ให้ค่ะ
กินไม่เป็นจำเลย
<laughs> ให้กินบักคุงแสบเนาะ
อืม กินมาหุ่ง
ให้มันแสบ
เออมาเนี่ยคือซ้ำ จับมาเลย
ไพ่นานางคุณ
อืม
ไพ่นานาง
เฮ้ย
นานเบิด
เออ